ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ พ.พาทินีกันก่อนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
วันอาทิตย์แบบนี้แล้วเนี่ยสดใสแบบนี้แล้ววันนี้ขอพูดถึงเรื่องที่แบบหลายๆคนลุ้นมากว่าจะให้เป็นฉัน
ค่ะ อืม
ราศีไหนที่มีเกณฑ์จะหมดหนี้
เฮ้ยเพราะว่าน้องใบตองเขา
<laughs> ยกมือก่อนเลย
ค่ะ
อย่างนี้ไงหมอไก่เขาเป็นผู้หญิงมีค่า
ค่ะ อ๋อมี
ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย
ใช่ มีไหมคะมีราศีไหนยังไงบ้างคะ
อืม มาดูกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ราศีแรกนะคะที่มีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินนะคะการเงินราบรื่นมากขึ้นนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ราศีเมษค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อืม
นะคะจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินน่ะเข้ามานะ
ค่ะ
ครับ
คะปกติแล้วเนี่ยรายได้จากงานหลักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่แค่นั้นไม่พอนะคะชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะวางแผนในเรื่องของการทำอาชีพเสริมหรือว่าการ
โอ้ อืม
อ๋อ
ลงทุนอะไรอื่นๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะที่จะทำให้ชาวราศีเมษเองเนี่ยมีโอกาสที่จะรับทรัพย์
อืม อืม
รับเงินมีเขาเรียกว่ามีรายได้จากหลายช่องทางในอนาคต
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งแบบเขาเรียกว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าแบบว่าจะทำให้แบบมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้น
อืม อ
คือพอืมีเงินเข้ามาก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้อันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็มีโอกาสและการที่จะได้เงินจาก
ม ค่ะ
อ่า
รายได้เสริมใช่ไหม
ใช่เลยค่ะนะคะโดยรวมถือว่าการเงินดีขึ้นจากที่ผ่านมาแบบมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
การเงินแบบจะมีความราบรื่นมากขึ้น
อืม
และไม่ได้แบบราบรื่นแบบปุ๊บปั๊บเดี๋ยวดาวนะ
ยังไงคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะราบรื่นแบบระยะยาว
ยาวๆเลยเหรอ
เฮ้ยยาวขนาดไหนคะ
ก็คือตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยยาวไปถึงเดือนมีนาคมปี 2565
หูย
เดี๋ยวปีนี้ 63ปีโอ้ปี65อีก2ปีเลยนะ
63
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษคนไหนนะคะตอนนี้อาจจะแบบมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินหรือว่าอาจจะติดหนี้เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมีโอกาสมากที่ในช่วงแบบช่วงระยะนี้ช่วงพีเรียดเนี่ย
ค่ะ อา 2 ปีนี้ ค่ะ
แบบจะได้ปลดหนี้
โอ
โอ้
้อ้อ
นะคะ เนื่องจากพระราหูนะคะจรเข้ามาในเรือนการเงิน
ค่ะ
อืม
นะคะแต่พระราหูเนี่ยมาเนี่ยให้ทั้งดีให้ทั้งเสีย
เออใช่
นะคะเคยได้ยินไหมคะว่าราหูล้วงทรัพย์
อืม ค่ะ
อ่า
ยังไงเอ่ย
นะคะราหูล้วงทรัพย์ก็หมายถึงว่าพระราหูเข้ามาในเรือนการเงิน
ค่ะ อา
นะคะแต่ว่าเนื่องจากพระราหูเนี่ยมาจากเรือนดีก็คือมาจากลาภะ
ค่ะ
ลาภะเข้ากระดุมพระเนี่ยก็จะหมายความว่ามีเงินมีทอง
อ่า
นะคะแต่ว่าก็ยังมีความหมายในเรื่องของราหูล้วงทรัพย์อยู่
อืม
ยังไงบ้าง
ก็หมายความว่าชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามามาก
ค่ะ
นะคะมีโอกาสทางการเงินมากมายนะแต่ว่าพระราหูเนี่ยหมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา
อา อืม
บางทีเนี่ยชาวราศีเมษอาจจะหมดไปกับของที่ไม่ค่อยจำเป็นอ่ะ
อ๋อ
ฟุ่มเฟือยอา
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นก็
ประมาณนั้นก็ต้องระวัง
ค่ะ
จะต้องฝากเตือนไงคือพอเงินเข้ามาเยอะๆต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังวาง
มีสติ
ใช่ค่ะ
แผนการเงินให้ดีถึงจะมีโอกาสปลดหนี้
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะราศีเมษ
ถูกต้องค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ประมาท
อืม
ไม่ประมาทไม่มีปัญหา
ครับ
ค่ะเอาล่ะใช้สตินะในการแบบว่าเก็บเงินเก็บทองกันด้วยส่วนอีกหนึ่งราศีก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ
ราศีธนู
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าการเงินมาแรงมากๆเลยนะคะดวงการเงินจะดีแบบ2จังหวะ
อืม
ยังไง
2จังหวะนี้ก็หมายถึงว่าจังหวะแรกก็คือตอนนี้ไปถึงเดือนพฤศจิกายน
โอ
ค่ะ
นะคะต่อไปเนี่ยก็คือเป็นช่วงจากพฤศจิกายนเนี่ยยาวไปถึงปลายปีหน้า
้
โหยาวเหมือน
โอ้
เรียกว่า
กันนะ
ใช่ค่ะก็คือ 2จังหวะนะคะจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าดีทั้งคู่
ค่ะ อา ค่ะ
นะ ตอนนี้ถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาเหมือนกับว่า
ครับ
อืม
หาเงินหาทองได้ง่ายอย่างบางคนค้าขายเนี่ยอาจจะแบบอยู่ดีๆมีลูกค้าเข้ามา
ค่ะ อื
เออ
แบบเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องเหนื่อยมาก
ม ค่ะ
ก็เหมือนก็ได้เงินมาง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลังจากนั้นไปนะคะหลังจากเดือนพฤศจิกายนไปเนี่ยชาวราศีธนูก็ยังจะสามารถหาเงินได้มาก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจะต้องเหนื่
อา
เหนื่อยขึ้น
อยต้องเหมือนกับว่าต้องลงมือลงแรงต้องแสวงหานะคะต้องแสวงหาต้องบู๊ล้างผลาญถึงจะได้เงินมา
อ๋อ ค่ะ
เอาล่ะ
ต้องมุ่งมั่นหน่อยตั้งใจหน่อยสมมติออกไปหางานเพิ่มเติมอะไรแบบนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะปลดหนี้ได้เลยเหรอคะ
เออ
ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูคนไหนนะคะติดขัดมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาแบบเขาเรียกว่าอะไรซับจางเป็นโรคซับ
ค่ะ ค่ะ
อาๆเป็นโรคตับจาง
จางอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือจะดีขึ้น
<chuckles>
อืม
นะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของพวกหนี้สินก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
เบาบางลงไป
ครับ
ดีขึ้นอย่างมากเลย
อ๋อ หายใจได้โล่งขึ้นนั่นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งราศีสุดท้ายก็คือ
ชาวราศีมีนค่ะ
ราศีมีน
ค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะช่วงที่ผ่านมาสะกดคำว่ารวยไม่เป็น
อ้าวเฮ้ย
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ดูเหมือนยากแต่ว่าจริงๆดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆยาก
จริง
สำหรับชาวราศีมีนนะคะเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตไม่ได้เฉียดเลยกับคำว่ารวย
อืม
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้ามาในภพกดุมภะของ
อุ๊ย
อ๋อ
ชาวราศีมีน
ค่ะ
ฟังแล้วน่ากลัวดาวมฤตยูเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะดาวมฤตยูเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะแทนด้วยเลขศูนย์
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์แล้วมาอยู่ในเรือนกระเป๋าเงิน
ก็ศูนย์โบไม่บ่มีแต้ม
ใช่ค่ะก็เหมือนกับกระเป๋าเงินของเรามีรูเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
อืม
มันก็เลยไม่รวยสักทีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดวงชะตาดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับมีตัวช่วยเข้า
เออ
อ๋
มานะคะใช่
แล้ว
อ
ค่ะเนื่องจากดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน
ค่ะ
อา
ของชาวราศีมีนโ
อื ม
ครับ
คจรมาทับดวงชะตา
เออ
พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเงินทับตัว
อื
อ๋อ
เงินทับตัวเนี่ยก็หมายความว่าแบบจะมีโอกาสทางการเงิน
ม ค่ะ
อา
เขาเรียกว่ามีโอกาสได้โชคได้ลาภการเงินเนี่ยมีความราบรื่นมากขึ้นสิ่ง
ค่ะ
อืม
ที่คิดว่ามันไม่น่าจะได้มันยากมากก็กลับจะได้
อา
อ๋อ
อ้าวแต่ก็อย่าลืมที่จะต้องพยายามกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะมานะ
ก็คือแบบสมหวังเรื่องการเงิน
ใช่แล้วค่ะแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมด3ราศีเนี้ยทั้งหมดเลยก็คือต้องยังคงต้องขยันทำงานแล้วก็มีสติในการใช้เงินและ
ใช่
ใช่ค่ะ
เก็บเงินเหมือนกันหมดถึงแม้ว่าราศีอื่นๆที่ไม่ได้มีเกณฑ์จะหมดหนี้ในช่วงนี้แต่มีเคล็ดลับในการบอกราศีอื่นๆไหมคะหมอไก่สำหรับคนที่อยากจะปลดหนี้ได้
เออๆ ใช่ไหม เนี่ย ราศีเมถุนก็อยากจะปลดหนี้
ค่ะราศีกุมนะคะขอเติม
<chuckles>
<laughs> นะคะถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของพวกการเงินให้การเงินดีนะคะอย่าง
ค่ะ อืม
ครับ
แรกเนี่ยก็คือทำบุญเรื่องของน้ำอย่างที่เราบอกไปน้ำเนี่ยน้ำในทางโหราศาสตร์ก็คือโชคลาภ
น้ำ
ค่ะ
อืม
นะคะจะไปแบบไถ่ชีวิตสัตว์น้ำก็ได้นะคะจะไปถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับอาหาร
อืม
โอ้
อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าการทำบุญเกี่ยวกับอาหารเนี่ยก็หมายความว่าให้เรามีกินมีใช้มีเงินทองไม่
ค่ะ
ครับ
ขาดมือใช่ค่ะ
เอาล่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะทำบุญนะวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆเลยขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณหมอไก่ครับ